สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์ใหม่ของสาวๆค่ะ ดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เช้ามา เดี๋ยวเราไปกินนมดีกว่า นมร้อนละกัน ไม่สิเอาชาละกัน ต้มชารอแป๊บหนึง โอเค เสร็จแล้ว ใส่ชาลงไป แล้วก็เอานมมาใส่ลงไปในชาอีก กินนมชาสำหรับยามเช้านะคะ กินอ่ะ โอเคนะคะ แล้วเราก็จะต้องไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอีกแล้วค่ะ มาแปรงฟันกันก่อน บีบยาสีฟันใส่ไป แล้วก็แปรงฟัน โหฟันขาวสะอาดและอีกคนนึง มาแปรงฟัน ขาวสะอาดใส่ปิ้งเลย นี่ เดี๋ยวหนูขออาบก่อนนะคะพี่ลูซี่ ได้เลยจะลองน้องลูน่า อาบน้ำ สบู่ เสร็จแล้ว มักหน้าเหรอ โอเค เดี๋ยวพี่ลูซี่อาบน้ำบ้าง ถูสบู่ถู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  อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวใส่เสื้อกัน รอสักพักหนึ่ง น้องดูหน้าไปให้อาหารหมา นี่อาหารน้องหมา นี่ เสร็จแล้วมักหน้าเสร็จแล้วแล้วก็ แต่งตัว แล้วก็ไปทำ พายกิน เอาไปอบ รอแป๊บหนึ่ง อาหารหมาหมดหรือยังอ่ะ อ๋อหมดแล้วครับพี่ เพิ่งให้มันไปเมื่อกี้ ไปซื้อกับพี่ไหม แต่มันแพงนะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปกดตังค์แล้วค่อยไปซื้อก็ได้ แต่เรามีตังค์อยู่แล้วนะโอ้จริงด้วย ไปซื้ออาหารหมากัน น่าจะซื้อของเล่นหมาด้วยดีไหมพี่ โอ้ยซื้อไปทำไมมีแค่อันเดียวพอแล้ว ให้มันเล่นจนเบื่อไปซื้อมาตั้งเยอะตั้งแยะมันก็ไม่เล่นหรอกรกบ้านด้วย ไปกันณซุปเปอร์มาร์เก็ต เย่มาถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตกันแล้ว ไปซื้ออาหารหมาดีกว่า สวัสดีค่ะ มาซื้ออาหารหมาค่ะโอ้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเอาให้นะครับ 25 บาทครับ นี่ค่ะ พี่ตัวนี้น่ารักอ่ะ นะหนูขอเลี้ยงนะ นะพี่หนูขอเลี้ยงนะ นะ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  ตัวนี้ด้วย นี่แค่ตัวเดียวที่บ้านเนี่ย ไม่พอหรือไงเนี่ย พี่หนูแย่ต้องเก็บขี้มันอีกอะ ถ้างั้นน้องก็ดูแลมันเองแล้วกันนะ แต่พี่อะไม่มีตังค์ให้น้องแล้ว น้อง มีตังค์ค่อยมาซื้อใหม่แล้วกันนะ โธ่พี่ใจร้ายอ่ะ ไปแล้ว เอาอีกละ ดื้อจังเลย แค่มาซื้ออาหารหมา ไปละณที่ อพาร์ตเมนต์ใหม่ของสาวๆ กลับมาถึงบ้านแล้ว พี่หนูง่วงนอนก็ไปนอนสิ ก็ไปนอนสิ ก็หนูกลัวนอนไม่หลับตอนคืนน่ะ โอ๊ย นอนไปเถอะ หนูนอนไม่หลับแน่ๆเลย เฮ้ย นอนดีกว่า ไม่ต้องใส่ชุดหรอก ไม่เอาดีกว่า นอนตรงนี้แหละ ไปนอนบนเตียงดีๆ ไม่เอา เฮ้ย นอนตรงนี้อีกละ ถ่ายรูปอัพลงโซเชียลแกล้งน้องดีกว่า ต้องไลค์ได้ไลค์เยอะมากแน่ๆเลย <laughs> แล้วก็ส่งรูปไปในมือถือ เรียบร้อย แค่นี้ก็จะได้ไลค์เยอะเป็นกองแล้ว ดูสิดูสิ โอ้โห ลงไปเลย โอ้ได้ไลค์เยอะมากแน่ๆเลย 1 ชั่วโมงต่อมา น้องๆตื่นได้แล้ว โอ้หลับไปนานขนาดไหนอะพี่ นี่กี่โมงแล้วอ๋อ 5 โมงเย็นแล้วจ้ะน้อง ดูแลกินข้าวแล้วนะ เดี๋ยวพี่ อ่ะเดี๋ยวพี่จะไปทำอาหารให้นะ ได้เลยค่ะพี่ ตุ่ม ให้แม่ไปตัดเอา <laughs> เสียงอะไรอีกอะพี่ เฮ้ย พี่ลืมไปพี่อบพาไว้เลย แล้วพี่ลืมอีกแล้วอะ โอ้ พี่นี่แค่ลืมจริงๆดุแต่น้องสั่งแต่น้องแล้วดูตัวเองสิ โอ้โหแค่ลืมจังเลยเนี่ย จัดการเองแล้วกันนะไม่ยุ่งด้วยละ โอ้ยเอาอีกละ ต้องเรียกช่างมาซ่อม ฮัลโหลค่ะช่างมาซ่อม เตาอบให้หน่อยอะค่ะ พอดีมันระเบิดอะค่ะ อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวผมไปนะครับ 10 นาทีต่อมา ผมมาแล้วครับ เนี่ยตรงนั้นนะคะ ไหนครับไหนไหน โอ้ยนิดเดียวเองครับแต่ผมซ่อมแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย รอก่อน เสร็จแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ซ่อมให้อะค่ะทั้งหมด125 บาทค่ะ ครับ โอเคค่ะเดี๋ยวไปเอาให้นะคะ เฮ้ยไม่มีตังค์หมดเอาไงดีอะพี่เดี๋ยวพี่ไปกดตังค์ให้รอแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยลืมเอาตังค์มา ไป กดตังค์ก่อนณธนาคาร เฮ้ยจะมีช่างจะมาไหมเนี่ยเฮ้ยก็ตังค์ก่อน เฮ้ยรีบกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวโดนช่างดุแน่ๆณอพาร์ตเมนต์ เมื่อไหร่พี่จะมาเนี่ย น้องครับน้องครับ เมื่อไหร่ คุณจะจ่ายตังค์ให้ผมครับ รอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวพี่หนูก็มาแล้ว ฉันมาแล้วค่ะนี่ค่ะตังค์125 บาท ขอบคุณมากเลยนะครับไปแล้ว โอ้ยเกือบไปแล้ว พี่นี่ไม่ดูตังก่อนเลย โอ้ยก็พี่ลืมมาน้อง ไม่ดูตังเลยอะดูทำไมไม่ดูก่อนว่าตังครบหรือเปล่าแล้วค่อยไปกด แล้วค่อยเรียกช่างมาเนี่ยโอ้ยพี่ขอโทษนี่ทำไมพี่ขี้ลืมแบบนี้หนูไม่อยากอยู่กับพี่เลยอะ โอ้ย โอ้ยขี้ลืมจังเลย นอนดีกว่าใกล้จะมืดเลยด้วยต้องไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวโทรเรียกน้องมาก่อน เอ้า น้องไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยนี่ เอาอีกละ น้องนี่ขี้ลืมเหมือนกันนะเนี่ย อาบน้ำนอนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปเอาชุดก่อน ถูตัว เฮ้ยกลับมาแล้ว เฮ้ยเสียงน้ำทำไมมันเหมือนมันเปิดอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยนี่ออกบ้านไปทั้ง แป๊บเดียวนี่พี่เปิดน้ำแล้วก็เผลอหลับนอนไปเลยเหรอเนี่ย พี่ ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าอะไร ทำไมหลับแบบนี้เนี่ยใครสั่งใครสอนให้หลับในห้องน้ำเนี่ยน้ำก็เปิดเนี่ยเปลืองน้ำเปลืองค่าไฟ พี่ลืมอ่ะโอ๊ยไปนอนได้แล้ว นั่นมันชุดหนูนะแล้วหยิบมาทำไมเนี่ย พี่ขอโทษ ชุดพี่อยู่นี่ ค่อยไปนอนเลย เฮ้ยพี่นี่เป็นซะอย่างเนี้ย ไม่เก็บให้อีกเนี่ย เป็นแบบนี้ตลอด โอ้ยไปอาบน้ำบ้างดีกว่า อาบน้ำ ถูสบู่ <sighs> เปลี่ยนชุดด้วย ไม่ต้องมาร์กหน้าหรอกมั้ง ปิดไฟก่อน รีบไปนอนละ พี่นี่เป็นซะอย่างนี้ เดี๋ยวนะ นอนละ3 ชั่วโมงต่อมา ใครร้องไห้เนี่ย น้องร้องไห้ทำไมอ่ะหนูฝันร้ายอ่ะพี่ฝันว่าอะไรอ่ะหนูกำลังจะโดนฆาตกรฆ่าหนูอ่ะ ไม่เป็นไรนะไปนอนต่อเถอะ ไป ฝันร้ายอีกแล้วณตอนเช้า ลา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  ทำอาหารดีกว่า นี่ เฮ้ยพี่วันนี้ตื่นเช้านะ กินอะไรไม่ไหม้อีกแล้วเนี่ย เหม็นมากเลยอะพี่ หนูไปทิ้งก่อน ต้องทำความสะอาดใช่ไหมเนี่ย พี่ทำความสะอาดเลยนะหนูไม่ได้เป็นคนทำทำเลย แล้วก็แฟนนั่นมาให้หนูด้วย เฮ้ย อร่อย ใช้พี่อย่างเดียวหัดทำอะไรบ้างวันๆเนี่ยอยู่เฉยๆเลยนะ หัดหาเงินให้พี่บ้าง นิสัยไม่ดีเลย พี่ต้อง พี่ล้างเองก็เด็ก หอมจังเลย ลาลาลา 1 ชั่วโมงต่อมา สวัสดีค่ะ เจ้าของหอคะมาเก็บค่าเช่าเหรอคะใช่จ้ะ แล้วแม่หนูไปไหนล่ะอ๋อแม่หนูไม่ว่างแม่ก็เลยให้หนูอ่ะมาเก็บค่าเช่าคุณแทนอ่ะ พี่ยังไม่ได้กดตังค์เลยอะจ้ะถ้างั้นติดหนูไว้ก่อนแล้วค่อยมาจ่ายนะจ๊ะถ้าไม่จ่ายออกไปจากอพาร์ตเมนต์หนูเลย เฮ้ยต้องไปกดตังค์อีกแล้วอ่ะ พี่ไปเอง หนูจะไปบ้างหนูอยากออกไปเที่ยวเก็บแก้วล้างแก้วเองแล้วกัน นี่น้องพอ น้องให้พี่ทำพี่ก็ทำพอพี่จะไปเนี่ยพี่ก็จะไปเองไม่หนูจะไปเที่ยวพี่อะอยู่เงียบๆของพี่ไปเลยหนูไม่ไป หนูไม่อยู่บ้านหรอก เอาอีกละ ต้องทำความสะอาดบ้างณธนาคาร กดตังเสร็จแล้ว อุ้ย ทำไมตังมีแค่นี้เหรอเนี่ย เฮ้ย พี่นะพี่ โอ้ พี่เติมเข้าบัญชีอีกเหรอเนี่ยโอ้โห เกิดไปหมดเลยจะได้แอบเอาไปซื้อขนมด้วย จะได้ไม่ต้องแบ่งพี่ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีซื้ออะไรดี ซื้ออันนี้ดีกว่าเอากระเป๋ามา น้ำส้มนี่อยากได้มานานแล้ว โอ้โหน้ำช็อกโกแลตพี่ไม่ได้ซื้อไม่ให้ซื้อมันนานมากเลยน่ากินมากเลยอ่ะ อยากกินขนมปังจังแต่พี่ต้องรู้แน่ๆเลยว่าฉันใช้เงินเยอะเกินไปแอบขโมยกินดีกว่า ฮ่าไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก จ่ายตังค่ะค่ะคิดตังนะคะ ทั้งหมด25 บาทค่ะค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ค่ะไปเลยค่ะ มาจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์แล้วค่ะดีมากเลยจ้ะแต่รับบัตรก่อนนะ นี่ ค่ะ จ้ะ คุยกับลูกฉันไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฉันไปซื้อของก่อน เธอแม่เอาอีกแล้วเหรอ ทั้งหมดเท่าไหร่คะอ๋อ 1,100 บาทอะค่ะ เฮ้ยเหลือ900อะทำไงดีอะ ทำไงดี จ่ายก่อน900ได้ไหมอะคะพอดีว่า มันมีแค่นี้อะค่ะ คุณคะ เราเนี่ยจะต้องจ่าย เราเนี่ยต้องจ่ายเต็มราคาในวันเดียวนะคะแบบนี้เขาเรียกว่าโกงกันชัดๆเลยค่ะ จ่ายมาเลยค่ะ 1,000 ค่ะ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย 1,000 ว่าจะเอาไปซื้อของ เครื่องเล่นเกมซะด้วยเนี่ยจ่ายมาค่ะก็ได้ค่ะ เฮ้ย บอกว่ามี900มีตั้ง1,000นิสัยไม่ดี กลับอพาร์ตเมนต์คุณไปเลยค่ะค่ะณอพาร์ตเมนต์ เมื่อไหร่น้องจะมาเนี่ย มาแล้วค่ะพี่ มาแล้ว นี่ใครบอกให้ซื้อนมมาเนี่ยโอ้โหแล้วกดไปซะหมดบัญชีใช่ไหมเนี่ยพี่ว่าทำไมตังค์หมดบัญชีเลยพี่เพิ่งเติมไปเองนะ เอ้าแล้วพี่อ่ะเคยให้หนูกินขนมซื้อขนมดีๆบ้างไหมอ่ะ พี่ใจร้ายเอานมหนูมานี่เลยหนูไม่ให้กินด้วยหรอก ทุกคนคะ ดู ลูน่าสิคะดูสิ ดื้อจังเลยดูหน้านี่ไปนอนเลย แต่มันยังไม่ดึกนะพี่ไป ไม่ต้องเล่นเกมอีก ไปก่อนนะคะทุกคนอารมณ์เสียมากเลย